ข้าวผัดทะเลข้าวผัดทะเลพี่น้องเอ้ย เจียวก็เจียวหอม เอาไข่ลงไปเลยสองฟองพี่น้องเอ้ย ไข่ลงไปเลยพี่น้อง พกได้กินได้เนาะ ไข่เลยพี่น้องเอ้ย ไข่สุกเลยพี่น้องเอ้ย ไข่สุกเลยพี่น้อง ไข่ให้สุกเลยเตรียมเตรียมไป ตามด้วย อาหารทะเลเราเลยพี่น้องเอ้ย หมึกกุ้ง กุ้งกับหมึกพี่น้องลงไป กุ้งหมึกผัดลงไปพี่น้อง ผัดให้เข้ากัน หอมๆ อืม ตามด้วยข้าวเลยพี่น้อง ข้าวสวยเลย ข้าวสวยลงไป เราใช้ข้าวมะลิเด้อพี่น้องเด้อ เราใช้ข้าวมะลิ เราปรุงเลยพี่น้อง ผงนัวพี่น้อง น้ำปลาสักหน่อย ซอส หอย แต่ซอสหอยเลยพี่น้อง สักหน่อย ซีอิ๊วดำหวานพี่น้องสักหน่อย ฝาเขียวพี่น้อง ตาลสักหน่อยพี่น้อง คนเลยพี่หนึ่งพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ข้าวผัดข้าวผัด ข้าวผัดทะเลสุดอ้วน อืม หอมหอม น่าทานไหมจ๊ะพี่น้องเออวันนี้ อืม หัวหอมใหญ่ ใบหอมพี่น้องใส่เลย โอ้ อืม ข้าวผัดข้าวผัดทะเลพี่อ้วน หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ยหอม โอ้สุดยอดสุดยอด หอมเลยพี่น้องเอ้ย หน้าตาหน้าทานไหมจ๊ะพี่น้อง โอ้ แซ่บๆเลยพี่อ้วนน้ำพี่อ้วนเลยเด้อ ข้าวผัดทะเล พี่อ้วนทำเองสูตรพี่อ้วน แซ่บๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ได้อันเมนูอัน ข้าวผัดทะเลเด้อพี่น้องเอ้ย มีอันสลัดพี่น้องมีอัน แก้ว พริกน้ำปลาพี่น้อง มีหอมีต้นหอม โอ้พี่น้องเอ้ย บักนาวพี่น้องบักนาว บีบเลยพี่น้อง มามาพี่น้องมา ข้าวผัดน้ำพี่อ้วน แซ่บๆมามากินน้ำพี่อ้วน อยู่โดดลงไปเลยพี่น้อง อืม หนวดปลาหมึกพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ หนวดหมึกพี่น้อง เปรี้ยวๆหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวๆหน่อยแซ่บ โอ้สลัดพี่น้อง อืม พริกน้ำปลาหัวเทียมพี่น้อง พริกน้ำปลาหัวเทียม ลูกโดดเลยพี่น้องเผ็ดๆหน่อยมันถึงถึงใจ อืม บรรยากาศสวนยางพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงพี่น้อง กินข้าวผัดทะเล อืม โอ้พริกกระเทียมนี่แซ่บเลยพี่น้อง อืม โอ้หิวข้าวแห้งพี่น้อง แซ่บๆ อืมพี่น้อง กุ้งพี่น้อง อืม ลาแล้วครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลำลำรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง